เรียกมาสิคะเห็นเข้า เอ เอฟ เค กันนะ
น่าจะมีเบอร์ครับ
ไม่แล้วคนต่อยไม่คิดจะออกอุ้ยใครต่อยอ่ะอ๋อ
ขอโทษแล้วนะ
คือเขาขอโทษไม่ได้ยินเลยค่ะคือนี่ก็จอดรถ รถไปก็เผื่อนึกว่าจะวิ่งมาขอโทษอีกก็ก็ไม่ขอโทษนะคะ
สาวไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลยเหรอคะ
โดนต่อยโดนต่อย
แล้วพี่ขอโทษแทนเพื่อนพี่ได้ไหมล่ะคะพี่
ตอนที่ต่อยเสร็จได้ยินแค่อุ้ยแล้วก็ไม่เห็นได้ยินอะไรอีกเลย
โอเค
เธอต่อยแล้วอุ้ยอย่างเงี้ยค่ะไปไหนพี่สาว ไปไหนอ่ะ
อุ้ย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 เขาใส่กันนะเอาดิเอาดิ
คุยไม่เสร็จเลย
คุยไม่เสร็จเลยไปไหน กูเพิ่งมาเองคุยกันก่อน เฮ้ยเอาเบิกรถหนีแล้ว เฮ้ยเอา เฮ้ยเอาเบิกรถแล้วเฮ้ยตามตามตามหน่อย เออยืนขวางนั่นแหละนั่นแหละดีมากดีมากยืนขวางเออยืนขวาง ยืนขวางอ่ะชนชนติดนะชนติดนะชนติดเรื่องนะ สะกิดติดเรื่องนะสะกิดติดหมดนะสะกิดติดหมดนะอย่าอย่าอย่า อย่าโอ้ แม่ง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 สะกิดแม่งทับเลยแม่งทับเลยเรียบร้อย อะไรอ่ะนู่นอะไรกันเนี่ย
ได้ไหมอ่ะเฮียเนี้ย
อุ้ยไอ้ กูว่ามึงนี่มีปัญหาละกูเลิกกูกูว่ากูชักก็จะมีปัญหากับไอ้จี
สวัสดีครับ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
เออปีเตอร์ทำแล้วปีเตอร์
ไม่แต่อันนี้ก็ธุระไหมคะ
ทำอะไรทำอะไรวะ เฮียเราฟัง
ถ่ายรูปอยู่พี่
เฮียเฮียเฮีย โอเค
อืม
ครับ
พี่ไม่ได้ต่อยเล่นกันเล่นหรอ
เฮียได้ไปประมูลปะ
ไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
เฮียอ่ามีแก๊งหนึ่งเขาได้รถเนี่ยไปอ่ะไอ้อะไรวะ ดูกติอ่ะระวังนะบูธสองหกเอ้ยบูธสามหกเลยนะ
กูไปไหนวะ
ทำไมคนที่ต่อยไม่มาหรอคะ
ผมครับ
มันบูธแต่ว่าคาร์สามหกอ่ะผมไปลองมา
อ๋อครับผม
ความดี
คนไหนอ่ะ เอ้าถ้ามาแล้วแล้วอยู่ไหนล่ะครับ
ไม่เห็นแสดงตัวเลยอ่ะ
ก็ตอบไม่รู้ไม่รู้หมดเลยอ่ะ
ก็ไม่รู้เลยค่ะ
เออไม่รู้เลยครับ
ไม่แล้วเขาอยู่ไหนอ่ะพี่
ไปเธอตอนไปที่พี่ซีรีส์บอก
ไปไหนหรอ
ตบได้ไหมคะ
เฮ้ย
อะไรล่ะพี่
คนในแก๊งพี่เรียกไปไหนหรอคะ
อุ้ย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
อันนี้ติดเรื่องกูนะหนึ่งแผล
นี่เลยอ่ะ
เจ็บ
คือพี่สาวหนูเขายังไม่ได้รับคำขอโทษเลย
หัวเข่าถลอกแขนเป็นรอยนิดหน่อย หัวเข่าถลอกแขนเป็นรอย
เธอไปไหนหรออุ้ยมีใครมาช่วยด้วยหรอ ใครมาเบิกโอกาสให้เนี่ยติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
ครับ
แล้วนี่ทำไงคะเนี่ย
เออแล้วนี่ทำไหนจะหนีชิ่งอย่างเดียวเลยหรอพี่สาว
มาครับใครต่อยเอ่ย ไม่รู้ค่ะไม่รู้ครับ
คือคือพี่สาวหนูโดนต่อยอ่ะยังไม่มีใครขอโทษเลยเหรอไปไหนแล้วว่า อ่า
เขาเขาต่อยกัน
ชนด้วยเนี่ยทำไงเนี่ย
ลั่นดี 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 อีกสักครู่หนึ่งอีกสักครู่
ทำไงดีเนี่ย
อีกสักครู่หนึ่งอีกสักครู่หนึ่งอีกสักครู่หนึ่ง ฮัลโหล
เปลี่ยนชุดประชาชนหน่อยนะคะรับที่สอนออีกสองนาทีไป
เอ่อโอเค
คุยบนรถได้เหมือนกัน
เดี๋ยวเขาไม่ลงมาคุยกันเลย
ทุกคนคือชิ่งหนีขับรถหนีหมดเลยพี่สาวยังไม่ได้หลับ อ้าว แสดงจงใจอยากหนีใช่ไหมเนี่ย
ไม่หรอกเหลือเพื่อนไปไปหมดแล้วเหลือคนเดียว
อืมไปไหนเหรอคะ
เพื่อนทิ้งหมดเลย
หนูว่าไม่น่าคนเดียวนะคะ
ไม่รู้เลยเนี่ย
จริงเนี่ยพี่สาวหัวดำรู้ไหมคะ หนูพี่สาวอยู่ไหม คือคนต่อยอะไม่รู้ตัวเลยอะค่ะแล้วตอนนี้คือเขาก็ยังไม่มาขอโทษแท็กซี่หนึ่งอะค่ะก็คือตั้งแต่จะหนีกันอย่างเดียวเลยเหรอ เนี่ยพี่สาวหนูต้องการคำขอโทษแล้วก็ไม่ขอโทษเลยเหรอ คือขับรถหนีแล้วก็มาเอาไม้กวาดมาพากันหนีอย่างนี้เหรอคะ
ใครวะไอ้แคร์เหรอ
ขอแค่คำขอโทษอะ
ไอ้แบ็คมาแล้ว เขามีอะไรกันวะแคร์
ได้ไหมอะพี่สาว คือคือหนูแค่ต้องการคนที่ต่อยพี่สาวหนูอะมาขอโทษนิดหน่อยเอง หนูไม่ได้ติดใจเรื่องที่พี่สาวขับรถชนหนูเมื่อกี้นี้แล้วนะ
ปล่อยปล่อยน้องโชว์ไหม
แต่ตอนนี้หนูติดใจเรื่องที่ว่าทำไมไม่มาพูดขอโทษกันดีๆอะค่ะ อยู่ไหนอะพี่สาววอเรียกพี่เพื่อนพี่มาได้ไหมอะคนที่เขา มาชกหน้าพี่สาวหนูอะค่ะ
หนูโดนต่อยแท้ๆหนูยังไม่รู้เลยเนี่ยตอนนี้ว่าคนต่อย
ใช่เพราะว่าโดนโดนต่อยแล้วเบอร์อะค่ะพี่สาวหนู คือตอนนี้เขาอยากรู้อะค่ะว่าเจ้าตัวที่ทำร้ายร่างกายเขาอะค่ะคือใคร แต่ตอนนี้พี่สาวก็อุ้ยพี่สาวเงียบตามพี่สาวคุณได้ไหนเนี่ย
อะไรนะครับ
พี่สาวฟังหนูอยู่ไหมเนี่ย
อุ้ยลั่นจังอะ
อ้าวพี่สาวไม่ฟังหนูเลยเหรอ
อุ้ย พร้อมจัด
คือพี่สาววอมาเรียกมาได้ไหมคนที่ต่อยพี่สาวหนู
อย่างนี้อย่างนี้ลั่นร้อยลั่นร้อยลั่นร้อยลั่นแน่ลั่นแน่ ลั่นเกิ้งอ่ะลั่นเกิ้งอ่ะ
เนี่ยเขาขี่ไม้กวาดอยู่ข้างนอกไม่ใช่หรอ
ไหนอ่ะ ไหนคนขี่ไม้กวาดอ่ะ พี่สาวคะ
ขี่ไม้กวาด
หัวมึงมาหรือเปล่า
พี่สาวคะ พี่สาวชื่ออะไรคะเนี่ย
ใหม่พี่เล่นรี่พี่ใช้รถอะไรพี่
พี่สาวเปลี่ยนชื่อเหรอ
จิ้มแจ่วค่ะจิ้มแจ่ว
อะไรนะ
ชื่ออย่างนี้อยู่แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่
ใช้อะไรแค่นมั้ง
พี่สาวรู้ตัวไหมคะว่า
ทำไมอ่ะ
ใช่หนูชื่อข้าวเหนียวเนี่ย
หนูไม่ชอบให้ใครจิ้มอะค่ะชอบให้
ไม่มีรถเหรอ
จิ้มอย่างเดียว
เดี๋ยวปล่อยเช่าให้ให้
ฮะ
เฮ้ยอย่าปล่อยในรถอะ เฮ้ยอย่าปล่อยในรถดิ
โอ้คืนเลย
อะไร
ไหนอะคะ เว้ยพี่สาวชนอย่างนี้เลยเหรอ
ไปครับเดินว่าไงค่ะเอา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 
โอ้ลาดจังวะ
ขึ้นมาเลยครับ
ไปไหนนะ
ไอบีขึ้นมาสิครับ
คันนี้รถประมูลไหมใช่ครับคันนี้รถประมูลครับรถประมูลของตำรวจครับของตำรวจ
จะไปไหนกันน่าไม่คุยกันก่อนเหรอ
อุ้ยเขาเล้าเหมือนกันนะเขาเล้าเหมือนกันนะ
คือพี่สาวจิ้มแจ่วรู้ไหมคะว่า
จิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว
คนในแก๊งพี่คนไหนอะคะคือมาสะกิดโดนหน้าพี่สาวหนูอะอันเนี้ย
จิ้มแจ่ว
ไม่ทราบเลยค่ะพอดีว่าไปเล่นร้านมาไม่รู้เลย
อ๋อ เออใช่
ไม่ได้อยู่ในวอลค่ะ
พาวอ
ต้องสั่งเหรอคะ
ไม่ได้สั่งครับ
มันนี่ได้ปะวะ เอ้ยไอ story เริ่มไปแล้วใช่ปะเราเราเปลี่ยนชุดชุดนอกได้ปะไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้
โอเค
แจว
เอาไปแล้วเอา เอาไม่ได้ฟังเลยไปไหน ยังไม่จบเลย ยังไม่เคลียร์กันเลย ยังไม่มันเลย
ตายแล้วไผ่หลิวจมูกใหม่ไม่ได้เลย
พี่สาวจะไปไหนหัวชมพู
เดินเล่นค่ะ
พี่สาว หนูเดินด้วยได้ไหม
งาน
พี่สาวอุ้มหนูหน่อย
คาโน
อุ้มหนูหน่อยเร็ว
ใครต่อ
ๆหนูจีบพี่สาวได้ไหมเนี่ย
อย่าบัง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 
คือว่าเรามา
โอ้ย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 ปลาสวายปลาสวาย ปลาสวายเต็มเลยเฮ้ยเอา เฮ้ยเฮียใครยิงวะ ใครยิงกูอ่ะยิงทำไมอ่ะ ไอ้เฮียยิงวะ เอ้า ยิงพลาดไม่ใช่นะยิงหัวกูด้วยนะนาโนรถน่ะ ใครวะไอสัตว์ ใครวะไอ้เหี้ยนี่เหรอ เอ้า ไปไหนแล้ววะ ไม่นัวเลย